โรงเรียนบ้านบ่อกวางทอง ได้นำกระบวนการ OECD หก ขั้นตอน มาบูรณาการการเรียนการสอนในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และรู้จักการประเมินตนเอง โดย หก ขั้นตอนนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ การประเมินผู้เรียนก่อนเรียน โดยใช้เครื่องมือ e-box Test เป็นการประเมินทักษะการคิดของผู้เรียน โดยนำเอารูปภาพที่ครูกำหนดให้ มาสร้างสรรค์ให้เป็นรูปภาพหนึ่งภาพ ตามความคิดของนักเรียนค่ะ การคิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจ ขั้นตอนนี้ครูได้พานักเรียนไปสำรวจชุมชนและบริเวณโรงเรียน โดยครูได้ตั้งโจทย์กับนักเรียนว่า มีสิ่งใดบ้างที่นักเรียนอยากพัฒนาและอยากปรับปรุงให้ดีขึ้น หลังจากที่นักเรียนได้สำรวจแล้ว ครูก็พานักเรียนเขียนสิ่งที่นักเรียนพบเจอ และแบ่งกลุ่มคำเป็นหมวดหมู่ ตามความคิดของนักเรียนเอง ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีหมวดหมู่ที่แตกต่างกันออกไป หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนเชื่อมโยงกลุ่มคำที่สอดคล้องกัน โดยวิธีนี้เรียกว่า Force Connection เพื่อนำไปสู่การคิดนวัตกรรม หรือสิ่งที่นักเรียนจะทำ พอนักเรียนคิดออกแบบได้ สิ่งที่นักเรียนจะทำแล้ว เราก็ให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม รวมกันระดมความคิดว่า สิ่งที่เราจะทำต้องใช้ความรู้ในเรื่องใดบ้าง โดยเขียนในรูปแบบของ Fila Mapping ร่วมมือเขียนแผนเป็นวิธีการต่อเนื่องจาก Fila Mapping คือให้นักเรียนแต่ละกลุ่มระดมความคิดว่า นวัตกรรมหรือสิ่งที่เราจะทำนั้นจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องใดบ้าง การจัดการเรียนรู้เราใช้แบบ High Functioning Classroom คือการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนเชิงบวก มีการสื่อสารกับผู้เรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้คำปรึกษาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน ผู้เรียนประเมินตนเอง โดยใช้เครื่องมือสไปเดอร์แกรม โดยนักเรียนจะได้รับการประเมินตนเองว่าแต่ละทักษะนักเรียนประเมินตัวเองอยู่ในระดับไหน ทักษะข้อไหนที่นักเรียนประเมินตนเองอยู่ในระดับต่ำ ก็จะเป็นประเด็นในการพัฒนาต่อไป นอกจากนั้น กลุ่มเพื่อนก็มีการสะท้อนและแนะนำว่าจะต้องทำแบบไหนถึงจะพัฒนาในด้านนี้ต่อไปได้
ความคิดเห็นเกี่ยวกับเอ่อสไปเดอร์แกรมครับผม ความคิดสร้างสรรค์ผมให้ตัวเองสี่นะครับเพราะว่าผมชอบคิดนะครับผม แล้วก็กล้าแสดงความคิดเห็นนะผมให้ตัวเองสี่เหมือนกันนะเพราะผมชอบกล้ากล้าพูด
เน้นย้ำซ้ำทวนชวนคิดต่อยอด ก็จะเป็นการพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่เราทำ ว่าเราจะพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้นในรูปแบบไหน
ตอนปฏิบัติค่ะ เพราะว่าได้ลงมือทำและได้ คิดสร้างสรรค์ผลงาน
ผมชอบขั้นตอนการลงมือปฏิบัติครับ เพราะได้ลงมือปฏิบัติตามแผนที่ได้ออกแบบ ไว้ครับ
เอ่อหนูชอบปัญหาไอ้การสำรวจในโรงเรียนค่ะ เพราะ ได้เจอสิ่งต่างๆ มากมายภายในโรงเรียน และเจอปัญหาในโรงเรียนค่ะ
การเรียนการสอน Active Learning โดยบูรณาการ OECD เป็นการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้ฝึกคิดวิเคราะห์ คิดแก้ปัญหา และคิดอย่างมีวิจารณญาณ โดยผู้เรียนเองเป็นเจ้าของการเรียนรู้ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนสนใจการเรียนมากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาเรียนเป็นสิ่งที่เขากำหนดขึ้นมาเอง